นี่คือร้านอาหารลับๆในโรงไฟฟ้าลำตะคอง จังหวัดโคราช ร้านครัวตาตีบเป็นร้านที่เราจะได้กินปลาสดๆบนเขื่อนพร้อมกับบรรยากาศโคตรดี และเมนูที่เราสั่งวันนี้จะมีปลานิลเผาเกลือไซส์ขนาด สาม กิโลกรัม แล้วก็จะมีปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมปลาคังลวกจิ้ม ต้มยำน้ำข้นปลาบึก และปิดท้ายด้วยผัดหมี่โคราช จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
มาทุกคนมาดูเมนูครับผมอันนี้ผมสั่งเมนูแบบเป็นเมนูเขื่อนแท้ๆเลยอันแรกครับผมเป็นปลานิลซึ่งปลานิลที่นี่เขาจะใช้ปลานิลจากเขื่อนเขาเล่าให้ฟังว่าตีห้าหกโมงเนี่ยจะมีชาวบ้านที่เขาจับปลามาขายให้กับร้านอาหารนี้ปลานิลตัวนี้ครับหนักสามกิโลเป็นปลาเขื่อนแท้ๆเลยไม่เคยเห็นปลานิลไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะสามกิโลโคตรใหญ่ทุกคนเอาให้ดูบางคนอาจจะใหญ่จริงหรือเปล่าดูดิ ดูดิ แล้วก็อันนี้ครับผมนี่ก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมครับนี่ก็เขื่อนเหมือนกันแล้วก็ปลาคังลวกจิ้มและนี้จะเป็นต้มยำปลาบึกที่พูดปลามาทั้งหมดเนี่ยเขื่อนล้วนๆทุกคนและปิดท้ายด้วยผัดหมี่โคราชเรามาถึงโคราชแล้วต้องกินผัดหมี่ครับผมเป็นร้านลับๆที่อยู่บนเขื่อนลำตะคองทุกคนอ่ะขออนุญาตชิมปลาก่อนเลยปลานิลเขื่อนชึบ อ่ะ ซึ่งผมดูเนี่ยด้านนอกค่อนข้างแห้งแต่เราเข้าใจได้เพราะว่าพอตัวมันใหญ่ถ้าเขาปิ้งไม่สุกด้านในมันจะไม่สุกเพราะปลามันตัวใหญ่แต่เนี้ยด้านในฉ่ำอยู่แล้วด้านนอกเนี่ยแห้งๆอ่ะลองดูนะจะเป็นยังไงไซส์ยักษ์ อืมโอ้โห คือปลานิลอะรสชาติมันจะมีเอกลักษณ์ของมันใช่ปะแต่ที่เนี่ยมันจะมีความหวานความฉ่ำของปลานิลแล้วจุดสำคัญคือปลานิลไม่มีกลิ่นดินตอนช่วงท้ายคือปกติผมเป็นคนเฉยๆกับปลานิลเพราะว่าเวลาเรากินปลานิลใช่ปะกลิ่นปลายสุดท้ายมันจะเป็นกลิ่นดินถ้าคนเคยกินจะรู้มันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเอกลักษณ์ของปลานิลนะแต่เนี้ยกลิ่นดินไม่มีแล้วเนื้อแน่นมากแน่นแบบแน่นเหมือนเรากินพวกปลาทับทิมเออเนื้อแน่นๆแล้วมีความหวานหวานบางคนอาจจะงงหวานอะไรหวานน้ำตาลหรือว่าหวานมันมีความหวานด้วยตัวปลามันเองเว้ยทุกคนปลานิลโคตรดีไม่ดีได้ไงเนาะปลาเขื่อนแล้วโหแล้วเรากินแบบเต็มคำเต็มช้อนอะแล้วบอกเลยว่าปลาเขื่อนเนี่ยหากินยากเพราะว่าเราก็ต้องจับจากเขื่อนจริงๆอะถ้าเราไม่ได้มากินบนเขื่อนเรามากินในกรุงเทพเขาบอกปลาเขื่อนปลาเขื่อนไม่มีมีแต่ปลาเลี้ยงเขามีน้ำจิ้มมาให้เราราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป นี่ อืมเป็นการกินปลานิลที่สะใจมากๆด้วยความที่เนื้อมันแน่นแล้วมันหวานน้ำจิ้มซีฟู้ดมีความเปรี้ยวเผ็ดหวานครบเลยอร่อยมากกินไปเต็มช้อนสามคำอ่ะลดไปไม่ถึงครึ่งเลยปลานิลอ่ะดูดิแล้วจริงๆเขามีน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งมาไม่รู้น้ำจิ้มอะไรเหมือนกัน เป็นเหมือนน้ำพริกแมงดาเว้ยอันนี้มันเหมือนน้ำพริกอันนี้เป็นน้ำพริกแมงดาแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอุ้ยอร่อยนี่ดีกว่าทุกคนมาต่อกันที่ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนี่หน้าตาปลาเนื้ออ่อนก็เป็นปลาแต่เนี้ยไซส์ไซส์แบบไซส์เล็กๆนะไม่ได้ไซส์ใหญ่มากเพราะว่าเขามาทอดกระเทียมใช่ป่ะเราสามารถกินได้ทั้งกระดูกเลยเขาบอกมาอย่างนั้นนะลองดูจุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ อืม อืมนี่สิเอกลักษณ์ปลาเนื้ออ่อนกินได้ทั้งตัวจริงๆกรอบกรอบมากเขาทอดกรอบมากแล้วเราควักน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้เลย อือหือ อือหือบอกได้คำเดียวต้องสั่งเอกลักษณ์ปลาเนื้ออ่อนเนื้อมันจะมีความนิ่มๆแต่เนี้ยพอเขาทอดกรอบมันก็จะมีความกรอบๆแล้ว feeling ของเนื้อปลามันไม่เหมือนกับเนื้อปลานิลนะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะปลาเนื้ออ่อนมันจะมีเอกลักษณ์ของมันมันจะมีความกลิ่นปลาหอมๆละเอียดละเอียดละมุนละมุนของปลาเนื้ออ่อนอ่ะอร่อยดีมาเขื่อนยังไงก็ต้องกินปลาจะได้ฉลาดนี่ดีกว่านี่คือปลาคังลวกจิ้มถ้าดูดีๆเหมือนหมูสามชั้นนะ เออแต่เนี้ยคือปลาคังชิ้นใหญ่ๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้วยน้ำจิ้มเล็กกว่าปลาว่ะทุกคน นี่ แน่นๆเลย ปลาเนื้อปลาล้วนๆ อืมปลาคังเนี่ยเนื้อแน่นมากแน่นชนิดที่ว่าเหมือนเรากินเนื้อหมูอ่ะคือปกติเนื้อปลาเวลากัดมันจะมีความละเอียดละเอียดกัดแล้วมันจะขาดขาดแต่ปลาคังเนี่ยสู้ฟันสู้ลิ้นมากๆกัดแล้วมันจะหนึบหนึบแล้วตัวหนังอาจจะมีความหนึบหนึบเด้งเด้งเออนี่ดีกว่าจากปลาคังสู่ปลาบึกจริงๆเนื้อสัมผัสใกล้ๆกันนะแต่มันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวปลาบึกเนี่ยจะมีความมันๆแล้วก็หนังเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เออถ้าใครชอบมันๆเด้งๆใครชอบกินเอ็นเนื้อเนี่ยปลาบึกเนี่ยใช่เลย อืมตัวต้มยำเขาทำรสชาติออกมาดีนะเปรี้ยวหวานกำลังดีเค็มนิดๆตัวปลาบึกทำไม่คาวปลาบึกเนี่ยปลาบึกจริงๆถ้าทำไม่ดีอะคาวแต่ร้านนี้ทำไม่คาวแล้วตัวปลาบึกมีความหนึบมาก แน่นมากต้มยำดีมากหุ้ยต้มยำเขาใส่กะเพราด้วยเว้ยเขามีใบกะเพรามาใส่ด้วยอ่ะ อืมโหอร่อยมากเลยอ่ะใครชอบกินปลานะมาเถอะร้านเนี้ยปลาเขาดีทุกอันเลยโหต้มยำก็ดีนะ สดเพลิน ออกแบบเปรี้ยวหวาน อ่าและอันนี้นี่มาถึงโคราชไม่สั่งได้ยังไง นี่คือผัดหมี่โคราชซึ่งในเมนูเนี่ยผมอ่านมาเขาบอกว่าเส้นเหนียวหนุบมากๆดูความหนึบของเส้น ไม่รู้แหละจะหนึบแค่ไหนต้องลองเบิ่งดูก่อนนะ อืม อืมเส้นเนี่ยของผัดหมี่โคราชร้านเนี้ยอาจจะไม่ได้หนึบเหมือนที่ผมคิดไว้นะคืออันนี้มันก็มีความแบบค่อนข้างไปทางปกติจะมีความหนึบหนึบนิดๆแต่รสชาติรสชาติเข้มข้นมากรสชาติเนี่ยจะมีความเปรี้ยวนำเค็มตามและหวานเออคือเสน่ห์มันจะมีความเปรี้ยวๆแบบเปรี้ยวน้ำมะขามเปรี้ยวตัวน้ำซอสอ่ะซึ่งอันเนี้ยรสชาติดีซอสเขาดีมากเออเห็นตอนแรกผมเห็นอุ้ยมันสีมันขาวๆนะมันจะรสชาติประมาณไหนอุ้ยรสชาติดีเลย อืม แต่เส้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนึบมันธรรมดาถ้าหนึบสำหรับผมมันต้องแบบเส้นจันทร์อย่างมาเป็นแบบผัดหมี่เส้นจันทร์หมี่โคราชจริงเส้นมันจะหนึบๆแต่เนี้ยเส้นอาจจะไม่ได้หนึบมากแต่รสชาติโคตรอร่อยนี่นี่นี่ลองดูลองดู มันนินมันนิน
เป็นครั้งแรกที่กินปลานิลเขื่อน
อ่ะลองดู
โอ้
สำหรับคนที่ชอบกินปลานิลบอกเลยว่าวิเศษ
มันหอมแล้วก็หวานอ่ะ
เออ
มันอร่อยมากเลย
คำใหญ่ๆไปคำใหญ่ๆไป นี่นี่นี่ให้ดูเนื้อ
อืม มันเป็นปลานิลหอมอ่ะ
เออ
มันมีกลิ่นปลานิลนะแต่มันหอม
หอมหวาน
แล้วก็หวานเออ
เออ เฮ้ย ลองจิ้มน้ำจิ้มดูปลาขึ้นมาลงขึ้นมา ว้าว นี่เป็นซีฟู้ดนะ
อืมโอ้โห
อ่าซีฟู้ดที่นี่
โคตรดี
รุนแรง
รุนแรงมาก เกือบสำลักเผ็ดอร่อยมากเลย
<laughs> เอออ่านี่น้ำพริกแมงดา
เนี่ยนะ เนี่ยเหรอ
อ่า เป็นเหมือนน้ำพริกหนุ่มแมงดา เออ
ว้าว
ว้าว
เฮ้ย
อ่าสำหรับคนชอบกินน้ำพริกแมงดานะ
รักมาก
เออ
หอมหอมอืม
ลองปลาคังลวกจิ้มดูบ้าง ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย
อืมคือปลาคังอ่ะมันจะมีความเหนียวเหนียวนำก่อน
อ่า
เหนียวหนึบแล้วก็ค่อยๆนุ่ม
อ่า
แต่ดีนะ
เนื้อสัมผัส
ดี
อ่า
ชอบหนังมาก
นี่นี่นี่อีกสักปลาหนึ่งนี่ต้องปลาบึกปลาบึก ต้มยำปลาบึก ว้าว เด้งเด้งเลยเด้งเด้ง
หนังนี่เห็นเป็นแบบชั้นๆเลยอ่ะ
อ่า
อือหือ
เป็นไง สวรรค์ของคนรักปลา
เป็นปลาที่แบบทำต้มยำอร่อยมากอ่ะ
ใช่
อืมมัน
แต่ถ้าเอาไปกินอย่างอื่น มันจะมันมันจะเลี่ยนไปนะ แต่บอกเลยว่ากินกับต้มยำอ่ะอร่อยมาก
โห น้ำต้มยำนี่ถึงอยู่นะ
ใช่ใช่
แซ่บเลยนะ
มันมีความมันๆเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
ตื่นเลย
<laughs> และนี้อันนี้คือมะเขือไว้ทุกคน
มะเขือเผา
มะเขือเผานายกมาดิเป็นเป็นเป็นมะเขือเผาอะไรอ่ะอ่ะกินกับปลา
ไม่รู้เอา จิ้มซีฟู้ดนะ
แต่นี้เราจิ้มซีฟู้ดกิน แล้วผมไม่คนไม่กินมะเขือด้วยเนี่ยให้ตัวแทนคนกินมะเขือ
อื ม น่ากินอยู่เด้อ
ปลา
อืม
อืม
อยากได้อีกจาน
เฮ้ย เอาให้หมดก่อนจานเนี้ย
มะเขือฉ่ำมากเลย
จริงเหรอ
อร่อย
และสำหรับใครที่สนใจร้านครัวตาตีบครับ ร้านจะตั้งอยู่ที่โรงไฟฟ้าลำตะคองครับ เดี๋ยวผมทิ้งแผนที่ใต้คลิปนี้นะครับ บอกเลยร้านนี้อาหารอร่อย วิวก็ดี ได้กินปลาสดๆจากเขื่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้อง แชร์กันไป น่าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามไปด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ